โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโอเด้งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น tulen jungle นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะนิยมใน rank นะครับ ยิ่งถ้าเป็น tulen patch ที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะโดนแบนไม่หลุดแบนสักตานะครับ คือ tulen patch ที่แล้วเนี่ยคือโกงมากนะ แต่ว่า patch นี้ก็ก็ยังเล่นได้นะครับ ไม่เชิงว่าโดน nerf มากนะ โอเค เกมนี้ก็เจอเป็นอเลสเตอร์ด้วยนะ คือต้นเกมผมโดนอเลสเตอร์ไปแล้วอะเนี่ย คือตัวมันน่ารำคาญมาก ยังไง โอเค คือต้นเกมผมโดนอเลสเตอร์ฆ่าไปแล้วนะหนึ่ง kill นะ ผมอัดไม่ทันเฉยๆนะครับ อันนี้ก็กลับมาล้างแค้นนะ โอเคก็สำหรับ tulen นะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่บอกเลยว่า damage ค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะ ในช่วง late game นะครับ ก็ต้นเกมเราอาจจะยังไม่มี damage นะ ก็พยายามหาตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มหาตังค์ไปก่อนนะ โอเค เกมนี้เราเจอเป็นคีล่าป่าด้วยนะ เราไม่เชิงว่าแพ้ทางนะครับ ก็สู้ได้นะสำหรับคีล่านะ โอเค ถ้าเราได้ไหลเนี่ย บอกเลยว่าใครก็เอาเราไม่อยู่นะ ช็อตนี้ ไม่น่ามีอะไรนะข้างล่างอะแต่ว่าเพื่อนโดนจับว่ะ อันนี้ผมจะไม่เล่นนะครับ ผมจะหาตังค์อย่างเดียวนะ พยายามโฟกัสที่การหาตังค์นะครับ โอเค แต่เหมือนว่าเพื่อนจะรอให้อยู่ ยังไงช็อตนี้ ยังไง โอเค ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงมือ ulti นะ ก็ในช่วงต้นเกมเราก็โฟกัสที่การหาตังค์นะ ถ้าเราเล่น tulen นะครับ แล้วก็พยายามอย่าตายนะ อันนี้ผมก็เผลอตายไปแล้วนะ ไม่ได้ไม่ใช่เผลอหรอก คือติดประมาทนะครับ เจออเลสเตอร์จับนะ เอาจริงๆคือ ช็อตนี้ผมเดิน ผมโดนอเลสเตอร์จับหลายช็อตนะ โอเค เอายังไง เฮ้ย คีล่าเข้ามา เรียบร้อย ยังไงอเลสเตอร์ โอ้โห อเลสเตอร์เอาป้อม ต้องโดนนะ อย่างเงี้ย ต้องล้างแค้นนะ แล้วจับเรายังไง จับแต่ไม่มี damage เติมนะ ก็ถ้าเขาจับแล้วเขาอยู่คนเดียวเราไม่น่ากลัวนะ ยังไง แล้วเราไหลนะช็อตนี้เล่นได้นะครับ รอ ulti นะ โอเค สวยครับ เก็บ triple kill มานะ โอเค เอาอย่างนี้โดนนะ วิ่งมาอย่างนี้โดนนะ โดนไฟฟ้าไอ สายฟ้าเราช็อตนะ เขาติดประมาทหรือเปล่า โอเค ถ้าอย่างนี้ก็โดนเรานะ ถ้าเข้ามาแบบเดิน เดินแบบ ตอนที่เรามี passive อะ คือตัว tulen เนี่ยมันจะเก่งตอนที่มันมี passive นะครับ ก็พยายาม อ่า เก็บ stack ให้ได้ครบ แล้วก็ อ่า เก็บ Thunderclap เวลาออกก่อน fight นะครับ เวลาจะไป fight เวลาจะไป gank เนี้ย พยายามเก็บ Thunderclap ให้ได้นะครับ โอเค ยังไง คีล่าเราไม่ ไม่ค่อยกลัวนะ เขาอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ผมกลัวตัวเดียวเลยคือ ไออเลสเตอร์เนี่ย มัน คือเราเข้าไปแนบเขาไม่ได้นะ โอ้โห ไม่ตาย โอเค สวยเพื่อน ยังไง อาดูอิน โอเค เหลือตัวเดียว โอเค ปล่อยเข้าไปนะครับ คือ tulen มัน เป็นตัวที่ต้องเข้าไปแนบประชิดใช่ไหมล่ะ แต่ว่า ถ้าเราเป็นเจออเลสเตอร์อย่างเงี้ย เราเข้าไปแนบเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะจับเรานะ ยังไง สวยครับ โอเค อ๋อ กดผิดนะ ก็ ในส่วนของ tulen นะครับ มัน ผมว่ามองว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยกลัวนะ ถ้าเป็นคีล่าวิ่งมาอย่างเงี้ย เพราะว่าคีล่ามันเป็นตัวแบบ เอาหน้าไถเข้ามาใช่ไหมล่ะ เราก็ สามารถที่จะ โยน skill หนึ่งแล้วก็กด skill สองไคถอยมาได้นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยกลัวนะสำหรับคีล่านะครับ โอเค ยิ่งถ้าเรามี Thunderclap เนี่ยบอกเลยว่า tulen เอ้ย คีล่าเนี่ยคือไม่ได้เล่นนะครับ เนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ คือจริงๆตัวมันอะ สู้ได้นะครับสำหรับคีล่านะ ถ้าเราไม่โดนดักจริงๆอะ โอ้โหไม่ตายว่ะ คือเราสู้ได้นะสำหรับ คีล่านะครับ เพราะว่าตัวมัน วิ่งเข้ามาหน้าตรงใช่ไหม เราแบบ แค่ปา skill หนึ่งแล้วก็ kite ออกมาแค่นี้ แต่ยิ่งถ้าเรามี Thunderclap เนี่ย บอกเลยว่า คีล่าแทบจะไม่ได้ใกล้ตัวเรานะ คือโดนช็อตแบบ โดนช็อตทีสองทีก็จะตายแล้วอะ โอ้โห ต้องออกก่อนครับ โอเค ยังได้อยู่นะ เรามี passive นะ อเลสเตอร์ว่ะ โอ้โห แล้วเขาไม่ตายด้วย คือช็อตเมื่อกี้พลาดจัดนะ คิดว่า Thunderclap เราจะช็อตเขาตายนะ แต่ว่า ไม่ตาย โอเค สวยนะ ช็อตนี้ ก็เดี๋ยวเราทำบนให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเขาไปไล่นะ พยายามเคลียร์ wave ให้เพื่อนด้วยนะ เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะอยู่ข้างล่างนะครับ พยายามเก็บสายฟ้าก่อนออกไป gank นะครับ เนี่ย ทีเดียว โอเค น่าจะได้ป้อมบนนะ แต่คีล่าเข้ามานะครับ ถ้าเข้ามาตัวเดียวเราไม่ต้องกลัวนะ เราเล่นไคได้นะครับ โอเค ได้กลางครับ สวยนะ อาดูอินก็เข้าไม่ถึงเรานะช็อตเนี้ย โอ้โห ไม่น่าตายนะ มีเกาะด้วย โอ้โห skill สองเขามีเกาะ เอา แล้วเข้ามาอย่างนี้ อย่างนี้ก็โดนนะ เอาอเลสเตอร์ ยังไง ยังไง โอเค โดน Thunderclap ช็อตตาย ถึงกับร้อง <laughs> คีล่าอะไรอะ แรงจัด ถึงกับร้องนะครับ เจอ Thunderclap เราเข้าไป คีล่าถึงกับร้องเลยนะ ก็สายนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เพราะผมจะขึ้นเป็นแบบ อันนี้คืออาโกนี่นะ เป็นขนาดไม่ใช่แบบ Boomstick นะครับ ยังแรงขนาดนี้นะ อันนี้คือผมขึ้นเป็น อ่า ดาบฟาร์มเวท แล้วก็รองเท้าเวท แล้วก็เป็นอาโกนี่นะครับ แล้วก็เป็นอ่าทางด้านของ ดูดเลือดนะครับ damage ยังขนาดนี้นะ บอกเลยว่าแรงจัด ยังไงอดูอิน โอ้โห โดนอะไรเนี่ย โอ้โห โอเค พยายามไคอยู่ข้างนอกนะครับ ยังไง โอเค สวยเพื่อน ฝั่งเขาตายไป เอาแล้วเข้ามาอะไรเนี่ย โอเค อยากจะเข้าไปช็อตจังเลยอะ ไม่ได้นะครับ จบได้ปะเนี่ย คือ tulen ข้อเสียมันก็คือไม่ใช่ตัวตีบ้านนะครับ คือมันจบบ้านยากมากนะ เป็นตัวที่แบบ damage แรงก็จริงนะ แต่ว่า ดี พี เอส ในการ ตีบ้านเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องอาศัย carry นะ แต่ว่า carry ของเราก็ตายอยู่นะ โอเค จังหวะนี้เราได้ God Slayer นะ แต่ว่าเขามาเยอะว่ะ โอ้โห เรียบร้อยนะเมื่อกี้ แต่ช็อตนี้ยังไงอดูอิน โอเค ได้ไหลนะครับ เราได้ไหลนะ ยังไง เกิด โอเค หมดตี้นะช็อตนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการ เล่น tulen jungle นะ ก็เป็น อีกหนึ่งฮีโร่นะครับ ที่ ก็เล่นได้นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะ ใน rank ตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ